สิรินทร์ฟาร์ม ชื่อนี้มีแต่ความห่วงใย ห่วงใยคนในครอบครัว ห่วงใยลูกค้า ห่วงใยสิ่งแวดล้อม จากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ต้องการให้คนในครอบครัวได้ทานอาหารที่ปลอดภัย จนกลายเป็นห้องครัวใหญ่ที่เสิร์ฟอาหารให้ผู้คนจำนวนมาก สิรินทร์ฟาร์มมุ่งมั่นผลิตสินค้าอินทรีย์คุณภาพสูง ตั้งแต่วิธีการเลี้ยงระบบเปิด ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ ไม่ใช้ฮอร์โมน ทุกอย่างเติบโตท่ามกลางธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ จนทำให้ได้รับการรับรองเนื้อหมูมาตรฐานออร์แกนิก แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีไข่ไก่และผักที่ได้รับมาตรฐานออร์แกนิกอีกด้วย สิรินทร์ฟาร์มตั้งใจเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคที่รักสุขภาพ จึงส่งวัตถุดิบออร์แกนิกออกสู่ท้องตลาด ทั้งอาหารสด อาหารแปรรูป และอาหารพร้อมทาน ที่สำคัญอาหารทั้งหมดนี้ที่ออกจากสิรินทร์ฟาร์ม ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าปลอดสาร 100% เพราะเราเห็นลูกค้าคือคนในครอบครัว สั่งซื้อได้ที่ Line @sirinfarm หรือ www.sirinfarm.com